ก็จะไปเกิดตามภพภูมิตามอำนาจบุญกุศล เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่าการเวียนนั้น ก็คือหมายถึงการ สอนให้พวกเรารู้ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตายแล้ว ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ถ้ายังมีกิเลสอยู่ ก็เป็นคำถามมาอีกว่า เราเวียนรอบเดียวได้ไหม ทำไมถึงจะเวียนสามรอบ นั่นเป็นปริศนาธรรม เป็นปริศนาธรรมพระท่านเคยสอนแล้วว่า รอบที่หนึ่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม ภพทั้งสามได้แก่อะไรครับ ก็คือหนึ่งในกามภพ สองในรูปภพ และสามอรูปภพ ในกามภพนั้น ก็จะประกอบไปด้วย อบายภูมิสี่นะครับ แล้วก็มนุษย์ภูมิ แล้วสวรรค์อีกหกชั้น นั่นก็เรียกว่าอยู่ในกามภพ รูปภพนั้น ก็ได้แก่รูปภพ นะครับ ส่วน อรูปภพนั้นก็หมายถึงอรูปภพอีกสี่ นี่แหละครับมนุษย์เราหรือสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ในเมื่อตายก็จะเวียนว่ายอยู่ในภพทั้งสามดังกล่าวนี้ ที่มากที่สุดก็คือกามภพ กามภพมนุษย์ โลกมนุษย์นี้ที่เราอยู่อาศัยนี้ก็อยู่ในกามภพ นะครับ แล้วสวรรค์อีกหกชั้นตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นต้นไป ก็อยู่ในกามภพ เพราะฉะนั้นคำตอบ ของคำถามที่ว่าทำไมจึงเวียนสามรอบ ก็คือคำตอบก็คือว่า สัมปสัตว์ในเมื่อตายแล้วก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามภพก็คือสามรอบนี่แหละครับ ในรอบที่หนึ่ง ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า ในเมื่อมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายนะตายแล้วก็จะเกิดอยู่ในกามภพนะ ในเมื่อ ในภพที่ในรอบที่สองก็จะให้นึกถึงว่าสัตว์ทั้งหลายในเมื่อตายแล้ว มีบุญกุศลเพียงพอก็จะไปเกิด ในอรูปภพนะครับ และก็ประการที่สามในเมื่อบุญกุศลมีเพียงพอก็จะไปเกิดเป็นอรูปภพ ถ้าถามว่า